สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพาปลูกผักสลัดนะครับ อันนี้เลยเห็นไหม อันนี้เป็น green oak red oak ที่ผมจะปลูกนะ แล้วก็มี green cos ก็ผมจะทำประจำทุกสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะ วันนี้แบบสูตรฉบับเร่งรัดแบบไม่ได้เรียงนะ รีบๆ เพราะว่าจะนอนแล้วดึกแล้ว ก็จะโรยเลย ปกติก็จะเรียงให้มันสวยนะครับ จะได้ระดับ อันนี้ก็คือง่วงนอนละ พอดีเพิ่ง stream เกมเสร็จ ก็โรยเลย ไม่ได้นับนะ ประมาณผมปลูกอย่างละประมาณ 50 นะ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาออกจากตู้เย็นก็ค่อยมาเกลี่ยอีกทีนะครับ ว้าเยอะจังคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะ ปี๊บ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 นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยก็นำมาใส่ตู้เย็นเลย แช่เย็นเรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ครบ 24 ชั่วโมงก็เอาออกมานะครับ นี่เลย บ๊ายบาย เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย ฉบับขี้เกียจ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อะไร ไปนอนได้แล้ว บ๊ายบาย